เย็นเย็นเย็น
เย็นใจเย็นโอ๊ย
เฮ้ย มึงเป็นใคร บอกให้มึงหยุด เย็น
เป็นอะไร
เป็นไร
เย็นเย็นเย็น เยลลี่เราเอง
เย็นอะไรเย็น
เย็น
อุ้ยเขากลัวนะ
ใครมึงเป็นใคร มึงเป็นใคร
เย็นไหม
เยลลี่ เยลลี่ตั้งสติเยลลี่ได้ยินไหม
เย็นนะ
มีพระไหมคะ
เขาไม่มี
มึงเป็นใคร บอกให้มึงหยุดมึงเป็นใคร ฮะ มึงเป็นใครมึงบอกกูดิ
ใครใครมี
มึงออกไป เยลลี่เยลลี่
เฮ้ยทุกคน
ไม่ได้ลบหลู่ไม่มีใครลบหลู่
ไม่ ไม่ ไม่มีใครพูดอะไรเลยเมื่อกี้
ใครทำอะไร
เราก็
เราพูดเรื่องผีกันไงอยู่ข้าง
เย็นเย็นเย็น
เย็นใจเย็นโอ๊ย
เฮ้ย ดูน้องเฮ้ยดูน้องหน่อย
ไม่ไม่ไม่
ดูน้องหน่อย
พี่ฟิว
เฮ้ยดูดูมือน้องดูมือน้อง
เย็นเนาะ
เยลลี่
เย็น เย็นเนาะ ไม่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 เขากลัวเขา
ทำไงอะ
มีพระในรถตุ้มตาม
รถพี่ฟิวรถตุกตามใช่รถตุกตาม
ตุ้ม
เยลลี่เยลลี่ได้ยินเราไหม เยลลี่ หลับตาหลับตา
โอ้ตากล้องมือสั่นนะครับ
เย็นหลับตา
ตาแข็งมากเลยครับ
เย็นหลับตา
ตุ้มเอาพระมาด้วย เร็ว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  เฮ้ยเอา เขามาเยอะจังเขากลัวเขากลัว เขากลัว เย็น ไม่เขากลัวนะ เฮ้ยเขากลัว
เนี่ยจะให้ทุกคนไปกราบขอขมา
เฮ้ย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  เฮ้ยมาดูน้องหน่อย
เยลลี่
ไม่ เย็น เย็นเลย
เดี๋ยวไปกราบเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะไปกราบเดี๋ยวทุกคนจะไปกราบ
เย็น ไม่ไม่ เย็นเย็น
เดี๋ยวทุกคนจะไปกราบตอนนี้ออกออก
ไม่ เย็น
ออกไปก่อนออกไปก่อน
ไม่ไม่ ออกไปก่อนนะออกไปก่อนนะ
ก่อนออกไปก่อน ออกไปก่อนออกไปก่อน
ไม่ไม่ไม่ เย็นเย็นไหม
แต่ว่าเขาบอกมีคนไปเหยียบเหยียบเขา
ฮะ ไม่ไม่ไม่อยากไปใคร
เขาบอกเขาอยู่ข้างล่าง
ตัวไหนนั่นลบหลู่กู
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
ตูมพระวันไหนวะ
ไม่รู้
ยืมยืมให้เยลลี่ห้อยสักพักได้ไหม
เอามาทั้งพวงเลย ไม่
เออแต่แรงมากเหมือนผู้ชายอ่ะแรงเหมือนผู้ชายมากกว่า
เยอะมาก
ตอนนี้ฮันนี่ก็โทรหาปรึกษาใครไม่รู้
มันกำลังคุยกับแม่
อันนั้นก็โทร
มันมีช่วงรู้สึกตัวแรกๆเหมือนเหมือนมีคนบังคับให้เราพูด
มึงไปเลย
ไปไหนคะ
มึงไปกราบกูเดี๋ยวนี้โอเค
ค่ะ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  เขาบอกแค่ว่าไปลบหลู่แล้วไปเหยียบเขา
ข้างหลังบ้านเราเป็นป่าแล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่
คือเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
ไปดูไป
เหมือนที่ตอนที่ใครเล่า
พี่โอ
ใครเล่าของเก๊ก
เอาคนนี้ไปต้องต้องบอกก่อนก่อนหน้านั้นห้องนั้นไม่เคยมืดเลยเพราะเจ้าของบ้านเปิดไว้ตลอดแต่พอเรามาอยู่ปุ๊บเราเราปิดทึบหมดเลยแล้วก็พี่เอง พี่เองเนี่ยเป็นคนเป็นคนขอให้เจ้าของบ้านปิดหลังบ้านส่วนตัวพี่ว่าเจ้าที่ไม่น่าทำเพราะว่าเจ้าที่ปกป้องบ้านอยู่แล้วไงไม่มีทาง
ศาลไม่ใช่มีอะไรไหว้ดูดิ
เอา
เออไม่ใช่มีศาลเปล่า
ไม่มีอุ้ม
ฮะ ไปทุกคนเข้าไปห้องนั้นก่อนไปไปที่ห้องที่พี่ฟิวบอกว่าเจอก่อน
ดูครับห้องนี้มันมันมืดปกติมันไม่เคยมืดขนาดนี้มาก่อน
ไม่เพราะว่าเราปิดผ้าม่านไงตัวเอง
เออ
ที่แรกไม่มีกำแพงเหรอคะ
ใช่ไม่มีนี่ใหม่เลยนะครับ
ใช่ ไม่มันไม่มีไม่มีไอ้ฝ้าข้างบนแต่ว่าพี่พี่บอกเขาว่าขอกั้นได้ไหมกลัวโจรอะไรอย่างนี้
ใหม่เลย อ้าวใจไม่ดีอ่ะเดี๋ยวนี้ใจไม่ดีว่ะเข้ามา
กำมือนี่
พี่จะเก็บคลิปไว้ทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานให้หมอดู
ไม่กล้าอยู่แล้วข้างบน
อยู่ไม่ได้ต้องย้ายออฟฟิศแต่ด่าด่าไปแล้ว
ด่าก่อนเลยด่ากับพี่ฮัน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งถอดอย่าเพิ่งถอด
เย็น
เย็นถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ถือไว้
เย็นถือไว้ก่อน
เย็น
เดี๋ยวมาอีกทำไม
ไม่เอา
เย็นเอาไว้
หาอย่าอย่าวาง
ใส่ไว้เถอะส่วนความ
แบบไหน
ไม่ใช่ทำไงเนาะ เมื่อกี้
ลองนะ
ตอนเราเข้าไปใน
พี่ปอเข้าไปด้วย
โอ้ย
ตอนเรา
เย็นนะชอบ
ตอนเราเข้าไปในห้องห้องเมื่อกี้ยังอยู่ที่พื้นแล้วอ่ะ
ใช่อะไร
เยลลี่ไง
เข้าห้องน้ำเขาไม่เอาพระไปนี่
เออ
มันประมาทอ่ะ
เอามา เย็น
ไม่พี่เมื่อกี้พี่เปิด
เย็น ไม่ต้องไปดู
เฮ้ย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  อะไร
อ้าว
เฮ้ย
เย็น เย็น
เอา
บอกแล้วอย่าถอดพระ
ไปวัดก่อน
เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปไหว้แล้วเย็น
ใส่ดีๆแข็ง
เย็น
เย้
เป็นไร ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอะไรเลย เดี๋ยว ตั้งแต่แรกใช่
ดู
อุ้ยขอบคุณนะ
มึงเป็นใคร
ดู ดูข้างล่าง ตาย
ขอโทษ พี่โอมขอโทษน้องเดี๋ยวนี้เลยความคิดใคร โอ้ขอโทษน้องดูคนนี้อ่ะ
เอาเอา
มันร้องไห้แล้ว
อุ้มอะไร
ร้องไห้
เอา เดี๋ยวเจนนี่ครับเดี๋ยวพี่รบกวนเจนนี่เข้าไปห้องเข้าบ้านแล้วก็ถอดผ้าแล้วก็วิ่งเข้าห้องปิดประตูล็อกให้พี่อีกทีหนึ่ง
ได้ค่ะอันจะเฉลย
นิดเดียวนิดเดียวแล้วก็พอเปิดเถอะมีคนขอร้องให้เปิดแล้วก็ เปิดเสร็จแล้วก็แบบยิ้มอยู่ข้างใน
เขาไม่รู้นะ
ต้องมอบรางวัลตุ๊กตาเราให้กับเยลลี่ครับผมเราบิ๊บกันแค่ประมาณไม่ถึงห้านาที
เดี๋ยว
คือเรื่องนี้นะครับคือเราทำขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ลบหลู่หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าเราจะทดสอบน้องๆว่าแบบเอ้ยถ้าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงแล้วอีกอย่างคือว่า ทุกคนรักรักกันมากนะฮะรักกันมากเลย
แบบเออ
ย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่หรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผม
ที่จริงพี่ไหว้ตั้งแต่ตอนมาแล้วล่ะ <laughs> บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วแหละว่าเราจะมาเข้ามาทำงานที่นี่หลายคนนะก็แบบอาจจะรบกวนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือไหว้ตั้งแต่แรกไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปขอว่าเจ้าที่ขอเข้ามาอีกหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อความสบายใจนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด subscribe ให้กับเยลลี่
อีกทีนึงนะคะ ค่ะ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ